สบายดีพี่น้อง เปิดคลิปยามค่ำอยู่นะ โอ้เห็นเห็นดาวเสย ยามค่ำอยู่นะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อที่ปีใหม่พ่นเขาพี่น้องพ่นเขาแล้วแล้วฮักกะพ่นแล้วมังย่านี่เนาะพี่น้องฮักกะพ่นแล้วมังตะกี้นี่ เมื่อยขนาดพี่น้องมื้อนี้แบบลุยงานหนักแฮงไปพ่นเขาไอ้รถไอ้เจียงแล้วก็มาพ่นเขาหน้าตัวเองเนาะ ฮักกะพ่นแล้วเพราะว่า รถค่ะพี่น้องรถพ่นค่ะมันพ่นหลายล้านมันก็เลยค่ำนะพี่น้องก็เลยแล้วค่ำก็เลยได้พ่นหน้าปีใหม่แบบ ล้านสุดท้ายก็เลยค่ำแบบค่ำเลยเมืดตึ๊บตื้อ ตอนนี้ก็เป็นยามมืดมืด อันนี้ก็เป็น อันนี้ ของกินที่เอื้อยเตรียม เตรียมไว้ ของกินมาเอามาเฮ็ดหาได้พี่น้องมาเฮ็ดกินพ่นเขาแต่ว่า มันบ่ได้กินซ้ำเพราะว่ามันค่ำ มันค่ำก่อนเนาะพี่น้องเมิดเฮ็ดแบบบ่แล้วซ้ำนะ เดี๋ยวสิได้เมื่ออันนี้เฮ็ดกิน สู่แขกที่เพิ่นแขก <laughs> คนที่เพิ่นมาเพิ่นข้าวซอยอยู่อยู่บ้านหมดแล้วพี่น้อง สิได้เมื่อกินข้าวอยู่บ้านข้าวนึ่งไว้เต็มติบสองติบ อันนี้ก็เป็นของเตรียมของ สิได้ข้าวเมื่อบานพี่น้อง เฮ็ดกินเฮ็ดหยังเตรียมของออกมาหน้าเบิดสุดท้ายก็บ่ได้กินเนาะกินอยู่บ้านเมื่อเฮ็ด เมื่อกินอยู่บ้านพุ่นล่ะพี่น้อง มีอิหยังแหน่อยู่ในเถียงน่ะ ยามกลางคืนพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ลาบที่เอื้อยแล้วลาบเนาะพี่น้องก้อย เฮ็ดน้อยหนึ่งพี่น้องตัวนี้เฮ็ดน้อยหนึ่งเนาะ ค่ำละพี่น้องย่านในเมื่อกินอยู่บ้านผู้ใดเฮ็ดใบก็ย่านได้แบ่งให้เขาเจ้าเนาะน่าสิบ่ได้กินดอกพี่น้อง อันนี้ก็เป็น น่าสิเป็นหม้อต้มเด้อพี่น้อง ค่ำมืดปานนี้บ่ได้กินดอกข้าวอยู่น่ะเมื่อกินอยู่บ้าน อันนี้เป็นหม้อต้มหมูเนาะพี่น้องหม้อต้ม คุณเนาะพี่น้องด้านเขาเฮาอยู่พูนมาถ่ายบรรยากาศยามมืดๆอยู่นะ มื้อนี้ก็ได้เขาหาสิบหาสิบหาสอบเนาะพี่น้องเกินขาดปีใหม่คิดว่าได้สามสิบหา หรือว่าก็บ่เกินสี่สิบนะพี่น้อง ปานนั้นได้เขาหาสิบหาสอบเซ้ย ค่ำ บรรยากาศอยู่เที่ยง จักหน่อยก็สิได้เดินทางเมือบ้านแล้วพี่น้องพวกมืดตึ๊บๆป๊าด มืดมากทุกคนมืดอันนี้พี่น้องย่างตกสาเอาจาก แพทโทรศัพท์กับส่องหนาเนาะทั้งหนาแบบมืดตึบ มืดตึบเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็ขี่รถไถเขาเมื่อบ้านเนาะพี่น้อง
ยักษ์เรื่องไปหน้า
เมื่อยมะนกเมื่อนี้
ฮะ
รับงานหนักอันนี้เนาะมือนี้เนาะ
เมื่อยดีไหม
เมื่อยอันดีพี่น้อง
โอ้โหว้ายว้ายพี่พี่
โอ้ยอ้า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 ย รับงานหนักอันดีอันน้อยเดี๋ยวมืออื่นสิมาตัดพื้นซอยเด้อ
ฮะ
ธุรกิจมืด
มืออื่นวะ
เออตัดพื้นเขาเตา
ไปก็ไป
โอเค
ฉันเมื่อยอีนี่ แบบมันอันนั้นเนาะคนบ่ได้เนาะอยู่ด้านเกียร์เนาะพี่เนาะ
เออ
มีคนบ่แหละ
มันคนโยนบหลายเนาะหนุ่มเนาะเขาแล้วมันผัดลาย
กินน้ำเย็นๆแบบนี้
เนาะ
ใช่
บักบักป้อมาบ่ล่ะ ป้อรถไทยมาบ่ ว่า เออ
เงินบ่พอ
ถอยถอยไป
คือจะเมาแล้วเฮ้ย
เออเขาจะเอา
เป่าอันนี้แล้วเกี่ยว
รถรถติดรถติดตอนนี้
คือจะเมา เออ
โอ้ พอมึงยังว่าเที่ยงเลยเด้อลูกพอมึงยังว่าเที่ยงเลยเด้อ
รถติดละ โอ้รถตายเลย รถตายเร็วว่าหมดแล้ว
รถได้
รถรักอ่ะ
ขอซาลูกหน่อยยังบ่เที่ยงแล้ว
แทกข้างไปเลยอย่าแทกไรเขาแทกแล้ว สวยมากเลยค่ะได้เลยว่า ว่าสองเดียวห้าว่าพ่อใส่เราดิ
แน่นอน อีรุ่นซื้อมาอันเดียวคอยบอกมันซื้อมาอันเดียวคอยบางสิบ่มีไผกินหลาย
เรากินคนเดียวแล้วพี่ไม่ได้กินข้าวแล้วก็กินแล้วก็จังได้กินข้าวลาย
อ๋อ
เออกินก็เพื่อจะได้อะไรไปก็ได้ บอกสั่งมา
รถไผสันหะรถไอ้รถบ่
เป็นยังรถ
ขอนาค่ะ
เป็นยังรถนะ
รถเป็นหยัง หัวคน ตั้งบ่จอ
มันเบิดบ่ มาแล้วมาแล้ว
พี่น้องแล้วก็ มื้ออื่นเช้าต่อมาเนาะพี่น้องหลังจากที่มื้อคืนนี้เฮา พ่นเขาแล้วเป็นที่เหียบห้อยเนาะพี่น้องแล้วเฮาก็สิมา เคาะข้าวปลูกเด้อพี่น้องเคาะข้าวปลูก
ใครตะของง่ายคอดี
คะแนนจะของง่ายเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
คือปิดมิดชิดแท้เอ๋ยจ้ะเอ้ย
โอ้ยมาให้ยังเขาพอดีด้วย เพื่อไงเพื่อยังเด้สัตว์เฮ้ย
แต่มันง่ายเนาะ
อืม ขอของ่ายกว่าที่เขาเคยเห็นหน้ามา
เป็นจัง แม่นบ่
เขาตากแหงน้ำ เนาะท้องหอโอ้ท้องแดดเนาะ
คือล่นไว้เถอะเนาะเขาอันนี้เนาะ
สามแดดทำไมไข่มันถ่ายว่าเขาจะเห็นเบิ่งเด้อ
อืม
เดี๋ยวมา
เอาสิใส่เวลาจักวิ
แน่แน่ ก็พี่เลยแน่
สิบวิ
ถ้าเขาขาดแห้งแต่เขามีสถานที่กว้างขาดแห้งแห้งสองบาทสามบาท
สิบวิได้บ่ แล้วบ่มัดหนึ่ง
แล้ว อย่ามาเขาอยากมันผงคนอื่นเขาเขาเดือดคอยอยู่ ใส่ตะหมาเขาอยู่โกกมันเนาะ
อ่ะ
แต่มันจะมีติดอยู่เด็กน้อยๆเด็กปีนะ อันนี้เขาขอบทตัวกัน
เขาอันนี้ได้เขามาแต่ไทยได้นี่พี่น้อง
เขาพันไข่
เขาพัดมาแต่ไทย เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์อยู่หักมันหลายหลายคนคอมเมนต์หลายนะเขาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นพันธุ์อิหยังกันแท้
พันอย่างเนาะ จะรุนง่ายเลย
บางคนเพิ่นก็ว่าข้าวเจ้าบ่จักหักข้าวเหนียวได้เนาะ
บ่แม่นข้าวเหนียวบ่แม่นข้าวเจ้าว่า
ข้าวเหนียวเลยพี่น้องบ่ได้แม่นข้าวเจ้า
ตัวมันปนมากสิแม่นข้าวเจ้ามันขาวขาวสูงสูง มันแกมกันมากนี่ค่ะ
ตัวนี้เฮาขอเอาเพื่องแล้วก็ขอใบเฮ็ดข้าวปลูกด้วยพี่น้องเพื่องเฮาก็เอาไว้ แล้วบ่เอ่ยจอยนี่
แล้ว
แต่ว่าข่อยสิบ่ได้เคาะเด้อข่อยสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยหมู่กันติจักบาท
มันเห็นยังเว้ย
ธุรกิจมืดสาวนกน้อยซีนพื้นเขาเต่า
ไปกินลำ
ธุรกิจดำไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิไปให้เอื้อยเคาะบ่เฮิงดอกมันเคาะง่ายง่าย
บอกง่ายไว้
แป๊บเดียวกันแล้ว
ถ้ามันหยาบถึงไม่ไปพอดีกัน
อ่ะถ้ามันยาวนี่มันบ่ได้ไปพอดีพี่น้อง
บ่เคาะเพิ่นโดดได้เนาะมันก็ปุ่นอะเนาะ
เอออย่าละพี่น้องและตอนนี้เฮากะเคาะแล้วเนี่ยเนาะกองในนี่มีแต่ข้าวเบิดเดี๋ยวนี้พี่น้องข้าวซะเอ้ยข้าวเปลือกที่เฮาเคาะไว้เนาะพี่น้องไปเฮ็ดข้าวปลูกในนี่นะสิได้ประมาณอยู่สอบปลายสองสอบพุ่นล่ะพี่น้องประมาณสอบปลายนี่ล่ะบางทีก็บ่ถึงสองสอบเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจังเบิ่งซะพี่น้องเพราะว่าเอื้อยปีใหม่เราโปกไว้แล้วเนาะเคาะแล้วก็โปกไว้เพราะว่าเอ้อย้านพวกขี้ลัก <laughs> เขาจะสิเห็นพี่น้องก็เลยปกไว้เพราะว่าเฮาบ่ทันได้เอามือเนาะเฮาเคาะไว้ซื่อๆเคาะก็ใช้เวลาบ่เฮิงพี่น้องเพราะว่ามันเคาะแล้วไวหั้นนะแป๊บเดียวก็แล้วได้อยู่ประมาณสอบปลายเขาอันนี้แนวฟันจากพังไทยได้พี่น้องคนอยู่บ้านไผๆก็อยากได้ไผเห็นไผก็ถามแบบเบิดแล้วบ่เขาปลูกเบิดแล้วบ่แต่ว่ามันก็บ่หลายเนาะพี่น้องสิให้ป้าแมงให้เราไปเฮ็ดเนาะค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิได้เดินทางกลับเมือบ้านทางพุ่นก็เป็นกองเพื่องเขาพ่นเนาะพี่น้องที่เฮาพ่นไปแล้วพี่น้องไปเบิ่งในช่องอ่ะน้องอันช่องเอื้อวันเด้อพี่น้องเขาจะถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ปีใหม่บ่ได้ถ่ายเนาะถ่ายแต่ตอนค้นเขาน้อยนึงเขาทั้งหมดก็ได้ห้าสิบอันนี้พี่น้องห้าสิบห้ากระสอบแต่ว่ามันก็มีสอบน้อยนำสองสามสอบเนาะสอบใส่ข้าวปลูกก็รวมเบิดก็น่าสิได้ประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหกกระสอบนี่แหละพี่น้องประมาณนี้เนาะก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องสิเดินทางกลับเมือบ้านแล้วมื้อนี้รู้สึกว่าลมแห้งขนาดพี่น้องลมเป็นลมเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อลาไปก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสิเปิดจังสิเปิดให้เบิ่งซะพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อแต่เพื่องมันนี่เฮาก็สิเอาไว้ไว้เฮ็ดจามเพื่องมุงมุงหลังคาเนาะพี่น้องจามเพื่องมุงหลังคาไปเด่นขี้ตมมาพี่น้องมือดำเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าบ๊ายบาย